สวัสดีครับครัวบ่าวชาญ Channel ครับ ได้หยังกินมื้อนี้เชฟ
ง่ายๆ
ง่ายๆคือหยังโอ้เมนูกะเพรามาฮอดแล้วครับพี่น้อง
กะเพรา
กะเพราเครื่องในแม่นบ่
แม่น
โอ้ยซื้อบ่ถึกแน่แต่เรียกนี่แหละ มื้อนี้เชฟโต้งนะครับมื้อนี้ฝีมือเชฟโต้งบ่มื้อนี้
แม่น
ว่านี่เชฟซ่านเนาะ กะเพราเครื่องในไก่ วนวนเวียนมาฮอดเมนูนี้แล้วครับพี่น้อง กินต้มกินผัด อย่างอื่นไปหลายแล้ว
คิดบ่ออกมื้อนี้จักสิกินหยัง
เมนูของแซ่บเชฟจ้อยเอ้มื้อเมนูนี่ กะเพราเครื่องในไก่ เครื่องก่อน ยังในเครื่อง
กระเทียมพริก
บักพริกกระเทียมนะครับเครื่องกะเพรา มีส่ำนี้แม่นบ่
แม่น
เออ ธรรมดาสิเป็นพริกดิบเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อพริกดิบมาเพิ่นเลยเอาพริกแห้ง
มันบ่หอมตั่ว
พริกแห้งมันอันนี้ แต่ว่าพริกดิบน่ะธรรมดากะเพราก็เลย
ถ้าใส่พริกสดมัน มันสิผัดบ่ค่อยหอมบ่ค่อยจาม
อืม แม่นบ่ขี้คร้านซื้อพริกมาบ่แม่นบ่เชฟอืม มื้อนี้เชฟเปลี่ยนเสื้อเว้ยพี่น้องเอ้ย ใส่สิซักแล้วล่ะตัวนั้น
ซัก
<laughs> ซุเทื่อเชฟสิใส่เสื้อตัวเก่าเด้อพี่น้อง
บ่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว
ใส่ก็จะซัก
ใส่แต่ไปตลาด
อ้าวตำเครื่องใส่เกลือแหน่จักหน่อยให้มันตำง่ายพี่น้อง อืมแห้งดีแห้งดีอย่าเฮ็ดครกแตกเด้อล่ะแห้งดีหลายอะ อืม เอาส่ำละเอียดหนู นะเชฟ
ละเอียด
ส่ำละเอียดเนาะ ย้านครกแตกติพี่น้องเอ้ย เพิ่นเน้นเด้เพิ่นเน้นใส่เน้นใส่ย้านแฮ่งย้านครกแตกอยู่
บักพริกมันเหนียว
นั่นแหล้วบ่เอาตากแดดไว้เว้ยนี่แดดร้อนร้อนตากไว้ ใส่จานซิงตากไว้ ซ้ำกำลังแดดนี่เราตากไว้มันแห้งดีดีกรอบกรอบมันก็ตำง่ายตั่ว เอาแล้วบ่เชฟ จงตอนไว้เคี้ยวด้วยอืม แล้วแล้วครับพี่น้องตำเครื่องเด้อผัดกะเพรา พริกกระเทียมส่ำนี้ล่ะเครื่องเพิ่น อืมไก่ก็หั่นมาเรียบร้อยมื้อนี้เร็วมื้อนี้รวดเร็วทันใจ เสียบลงไปเอาหยังบุย่างลงไปข้างล่างล่ะ อันใจ้ มาเด็ดกะเพราแหม อืม
เป็นกะเพรา
บ่ต้องมายากนำนะ
บ่ต้องมาแย่ง
นี่เครื่อง ต้องไปเอาหยังเสียบโอ้น้ำมันน้ำมันทั้งเครื่องเบิด
น้ำมัน
ย่างลงไปเอาข้างล่างครับ ผัดใส่หม้อได้มื้อนี้
เดียวแล้ว
หมอใหญ่เลย
โอ้ย
หม้อใหญ่คือเก่า
โอ้ยเจ็บ
โอ้ตั้งแต่หม้อใหญ่มีหม้อใหญ่นี่หม้อน้อยบ่ค่อยได้ทำงานน่ะ
หมอน้อยเริ่ม
ตกงานแล้วหม้อน้อยครับพี่น้อง
ตกงาน
กินกินว่าอิ่มบ่เต็มหม้อ
พี่เรือที่หก
น้อยโพดเอา
อะไร
หกหมื่นหนู
เอาไปเฮ็ดอเจาะหม้อน้อย
เอ๊ะหก
ได้แล้วยัง
อะ
ได้แล้วเนี่ย
เฮ็ดน้อยๆเข้มๆ
หนูซื้อ หนูกินเงินซื้อค่ะ
ไม่ต้องมาอวดไม่อยากดู
ดู มันต้องดู
โอ้ ไม่อยากเบิ่งยังไม่อยากให้เบิ่งอยู่
ก็ ก็
เกินหาที่เตียกปัจจุบัน
ถึกเสียแล้วมื้อนี้
บ่แม่นไปยังงานนั่นก็คือ ชาติ
มื้อแลงพุ่นละติ
ไอ้ชาติบ่ตี
ขาอย่างเดียว
ฉันเป็นคนอยู่เฮียนไอ้ชาติที่ขายอยู่นี่แบบคนบ่แม่น
โอ้กะเพราคือ
หน่อย
คือหน่อยคือหน่อยแท้เสียบเอ้ยสิบบาทพุ่นบ่นี่
สิบบาท
โอ้ยอย่าว่าสิบบาทเด้อ ซุมนี้ซื้อ
โอ้ของเบิ่งกำลังห้าทนแล้วเอิ้นว่า
ซุมนี้ซื้อกำละห้าคู่เทื่อนั่นแม่นบ่เสียบ่แม่นเขาคิดเงินผิดบ่
บ่แล้ว
ว้ายมันแพงปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยปลูกกินเองดอกแนวนี้
เอาดินมาเทใส่
กูเทื่อซื้อซื้อแตะกำละหานะอยู่นำนี่
นี่กำละห้าเด้ถ้าถ้าแต่กี้ว่าบ่แต่กี้ล่ะซุเทื่อก็กำละห้า
บ่อันซุมื้อ ซื้อมาเฮ็ดนี่ก็มีแต่กำละห้า
ซื้อร้านใดคือแพงแท้
ร้านเก่าเจ้าเดิมหน้าตลาด
แม่นคิดผิดบ่น้อ บ่ซื้อร้านทางในเบิ่ง
บ่คุเทื่อเพิ่นก็ขายกำละห้าแหม เพราะเพิ่นก็วางป้ายไว้อยู่กำละห้า แต่มื้อนี้บ่เห็นวาง
บ่เห็นวางเหรอว่าจั่งใดบัดนี้
เที่ยนาจ่ายเหรียญหาเหรียญเดียวว่าง
ก็มื้อมื้อนี้ก็จ่ายเหรียญห้าเหรียญเดียวแล้วเพิ่นเอิ้นน้องน้องจ่ายไม่ครบอีกห้าบาทสิบบาทนะว่าซั่นนี่
อื้อหือกะเพราแพงพี่น้องเอ้ย ขายเอารวยคักๆกูว่า โอ้กูปลูกกินเองดอกแนวนี้
ซื้อมาปลูกก็สิจักก็บ่กี่เดือนดอกนะว่า
อืม ประมาณห้า
โอ้ยนี่นี่ไปตักปั๊บรถนี่
หกเจ็ดต้นหกเจ็ดกลาง อย่างแพงแล้วโอ้ยตายแล้วได้สิได้ลงทุนซื้อดินมาปลูกกะเพราแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มแล้ว เริ่ม
แพงโพด
เริ่มสิแพงทุกอย่างแล้วตัดสิ่งก็เริ่มอ่อนแล้วซุมื้อนี้
ดีกูมีทีอยู่
ยุคโควิดครับพี่น้อง อิหยังก็แพง เบิ่งแต่ซื้ออั่นหอมดอกมื้อนั้น กำละซาวบ่
กำละยี่สิบจักต้น
อืม
เอาสิบต้น
มื้อนั้น
สิบต้นนี่ล่ะครับต้นละสองบาทดอกละสองบาท อืมแพงอยู่ดอกดอกหอมแต่ว่ากะเพรานี่มันสมส่วนบ่นี่
สิบบาท
อ้ายว่ามันบ่สมส่วนนะสิบบาทอะ
ปกติก็วางป้ายอยู่นะมื้อนี้
เสียบแล้วบ่ปลั๊กอะร้อนแล้วบ่หั่น
หาร้านอื่น
กำลังกำลัง
อืม อืม พี่น้องเอ้ย คือว่าล่ะ ซื้อกินเขาตีหลายบ่ได้
ประเทศไทย
กะเพรายุคโควิด
บ่ควบ
สิบบาท
บ่ควบคุมเว้ย
<laughs> ที่ไปให้เบิ่งตอนเด็ดแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวนับกลางให้เบิ่ง
ได้เท่าใดแล้ว
โอ้กำลังฮ้อนบ่กำลังกำลังฮ้อนโอ้จักกลาง
จัดการแล้ว ฮะ
หัวหน้าจ้อย
อยู่นี่มีหก
หกกลางแล้ว
เจ็ดแปด
แปดกลาง หกกลางแล้วใส่จ้อย
ฮะ
บาทยี่สิบห้า
อืม
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว ชีวิต งงเลยเนาะ เอ้ากูเทื่อก็คือซื้อนำห้าบาทวะ กูเทื่อก็ซื้อมา
โอ้ ย
สองกำ
สิได้ไปย่างไปซ่องเบิ่งอยู่ดอกมันหาเซฟต้มกี่ตัวมัน
ไปเบิ่งเลย
มันอันนี้เด้ปกติมันห้าบาทเด้
นั่นล่ะ
ข้าวแต่กี้ซื้อก็เด้ บ่แม่นดนปานใดเด้วังใดนี่เด้
ก็ก็ซื้อมา ใส่ตลอดอยู่นะ
ลองเบิ่งเปลี่ยนร้านเบิ่งเด้อเชฟ หาผัดกะเพราอีกโอ้ ลมเข้ากล้องพี่น้อง แปดกลางสิบบาทครับพี่น้อง ฮอดบ่ตกกลางละบาทครับ โอ้ หอมแล้วอ้วนทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ซอยละบ่เครื่องใน
ซอยเรียบร้อยเครื่องใน นี่กำลังผัดกำลังหอม
มื้อนผัดสายบัวมื้อน
เห็นเราบ่ใส่บัว
เห็นแล้ว
ผัดสายบัวเนี่ยอะไรเนาะ
ผัดคือจั่งผัดอันผักบุ้งนี่แหละ
เพื่อจะกินแกงใส่ปันปลาเค็งเด้ ข้าวแต่เก่าวะ
ใส่บักขามเนาะ
โอ้ใหม่เราเทียบเลยเอาลงเร็วๆพริกแข็งมันละไหม้ไว้แท้ <coughs> โอ้
เงิน
แซ่บ
โอ้
จามแล้วจามแล้ว
อันใส่ถุงมึงกับว่าอันเอาไล่กันนะหัวมันลงมึงก็เอาไล่หูลง
กับมันมาตามไทม์ไลน์มัน
ต้องให้เชฟจ่อยได้สอนเลยโอ้เชฟโต้งบ่ไหวเลย
มันเป็นแบบดำๆมันนี่มัน
เดี๋ยวให้อาจารย์จ้อยสอนนี่จบเลยเด้
ตอน
เรื่อง
นี่ก็ใส่น้ำกันแต่ก็ปานนั้นดี
อืมใช่ขยะใส่ถุงไว้ คนมันนี่เชฟ เดี๋ยวบอกเชฟจ่อยสอนเฮ็ดกับข้าวเลยนี่ เชฟจ่อยบ่อยากเฮ็ดซื่อๆได้ย้านแซ่บย้านได้เฮ็ดอีก
เงียน
อืม
งานเปลือง
พี่น้อง ตามสูตรคือเก่าน่ะ ผัดจนมันสุกพุ่นล่ะ
โอ้ย
ยายขายพริกอย่างนี้อั่นโอ้ยายยายอันที่ว่าขายอันกระเทียมอยู่ข้างๆกันนี่ยืนขายให้ยายนั่นเราบ่อยู่
สงสัยกูเบิ่งส่งดิ
ว่ามัน มันเก็บค่าบริการวะ
เก็บคาเก็บกันนั่น ไปซอย
ปกปกติสิเป็นยายเฒ่าๆดอกขายให้แต่ว่าอันนี้ยาย
นี่ยิงไว้
ไปเนี่ยไปเนี่ย
ยายเฒ่า ยายเฒ่าๆเราบ่อยู่
หน้าตลาดได้นี่บ่หน้าทางเขา
เออทางเขาเลย
นี่ยิงไว้
สองร้านอยู่นี่
เรามัก เรามักซื้อร้านทางในตั่ว
ร้าน
กะเพราม่วง
อะไรเนี่ยมึงจะมากัดกูทำไมเนี่ย
ร้านนั้นข้างร้านขายปลาทู
ใส่อีนี่
อ๋อ
ขายกุ้ง
อ๋อ
No
ทางใน
no
ฟ้องมาเฮ็ดกูเฮ็ดเทียนได้ดิบอกให้ตาทีมนี่
กะเพราม่วง
No
อยู่ดีๆก็มากัดเราเมื่อวานก็มากัดแต่แข้งเราจะถือแข้งเมื่อวาน
อืมมันกันนั่นคันแข้วมันคันแข้วหมาน้อยแข้วกำลังป่งมันคันแข้วมันใหญ่
ปักเลยนี่ลุกเขาบีก็ได้ปากกันเลย
No
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ มันนี่เล่นนี่
ฮ้อน มดก็หลาย
No No
หาแนวฉีดไปฉีดน้อเสียบก็บ่ซักกันที่นอนจักเทื่อมันก็มดขึ้นแล้วเว้ย
บัวบดอยู่นี่แหมหลายหลายขึ้นไปเบิ่งเด้อล่ะ
น่าล่ะคนมา
เลย
นี่เรือใหม่นะ
มันก็หนีหม้องหาหม้องอยู่หม้องเซานั่นล่ะคนคนเสียบ
เรือที่ซื้อมายี่สิบกว่าล้าน
ควันขึ้นแล้ว
หกล้านหกล้าน หกล้านไม่ถึงหกล้าน
กินแล้วบ่นมมัน
ยังย่อยยังไม่เสร็จเลยเสร็จท้องเลย
รอมันย่อยเหรอ
เช้ามาให้กินนมขวด
รอมันย่อยไม่ได้นะกินนม
เออเออหมดหมดหมดกันครับ
ให้กินไปเลยท้องท้อง
ลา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 แรงนะ ไม่ถึงรอแป๊บนึงถึงมันไม่ถึงลองยิง
กินเล็กน้อยอีกแล้ว
ไม่ถึง
ถึงดิมันวิ่งเข้ามาหาน่ะทำไมไม่ถึง
ไม่ถึง โดนไหม
ฟรีไฟเกมล็อกเป้า
เงียบกิ๊บ
เหมือนโปร
ไม่โดน ไม่โดนเพราะมันไม่ขึ้น
มันฟรีไฟอยู่โรงเรียนฟรีไฟ
ฟรีไฟ
เล่น ไม่ใช่เรือ
เกมเรือด้วยนะ
เรือ แล้วก็ Free Fire เหมือนเดิม
โป่งโป่งโป่งครับวีดเข้าเต็มเต็มไหมมึง บึ้ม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 
รถโคตรแรงอ่ะ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ถอยหลังทำไม
เขาเลยเด้นั่นเล่นเกมคือเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย
โดดเรือดิ
สิสามสิบเลยตี
ได้โอ้ยเปรียบเทียบให้เด็กหน่อยเบิ่งบ่
ไม่โดน
ไม่ไม่โดน
หยุดหยุด
เราว่าแต่จ่อยทางนี้ก็ยังเล่นอยู่
หยุดเราต้องได้ต้องได้
แตกซ้ำห้าขวเลย
เพื่อนรักเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าบอกดังอย่าบอกดังเสียงเขากล้อง
เราต้องได้
เสียงดังเลยครับพี่น้องข้างๆเนี่ย
เราถึงก่อนเราได้
อันเด็กน้อยเพิ่นเล่นเกมว่า
เย่
ตะปูเล็กหน่อย
มันยิงเราแล้วมันยิงเราแล้ว เอาอีกเหรอฮะ
เอาบ่เสียบ
จะเอาอีกเหรอมึงฮะ
ว่ายังบ่สุกอยู่ตัวนี้ว่ายังเห็นแดงๆอยู่ว่ามันสุก
แล้วก็รอรถ
บึ้ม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 สองหมื่น
แล้วโอ้ย
รถอะรถจะเยอะเพราะหนูอัพมา
สักครู่สักครู่สักครู่
สักครู่เนาะ
มันอัพได้
รอก่อนรอก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเราได้แตกได้แบบนี้
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ถ้าเราโดนลุม
เมนูผัด
ถ้าเราได้ยิงกับมันเลือดเท่ากันนั่นแหละ
กะเพราเครื่องใน By เชฟโต้ง
เราได้ชนะ
ว่าซั่นเด้
เรา ถ้าอัดกัน
โอ้โหโหโห โอ้
พอเอาจอ
ปานนั้นอยู่บ่ เอาแทนที่สิล้างโคกลงลงเนาะเชฟเอ้
เต็มลำ
เออลืมโอ
ยเชฟก็ลืม้เนาะโอ้
ย
เราโดนยิงนั่นน่ะโดนยิง
เฮ็ดกูเทื่อก็ลืมเนาะเชฟเอ้ย
ใจสนนะ
ดูเลือดดิ
จั่งซี้ไป
ไป ลดเลย
MasterChef บ่ได้เลยเนี่ย
เราโดนลุมนะไหวเลย
ลืมลืมลืม
เขาสิว่าคุณไม่เหมาะกับการเป็นเชฟคุณสมบัติคุณไม่เหมาะกับการเป็นเชฟเขาสิว่าเด้
เราตายก่อนนะ
มันหลายลำกว่าดิมันไม่ใช่เลือดเยอะกว่า
นั่นน่ะทั้งคุณก็เล่นเกมครับพี่น้อง
ยิงคน
เลือดเท่ากันเลย เอ้ยว่าเท่ากัน
จ่อยใจก็ได้เฮ็ดใจ
ไม่ตาย
ไม่ได้เฮ็ดจ่อยกับเขา
เติมน้ำตาลให้พี่หน่อย
ไม่เอา
แต่ไปขายกรรมการอย่างเดียว
ไม่เอา
เพื่อนแม่งไปไหนหมดวะ
ไปเอาเองเสียบ
โอ้ยเหลือสองลำตัวนี้
เอามามันเต็มๆมันเนาะอยู่สั้นเฮ็ดงานชั้น
ห้าหัวเลย
นี่น้ำตาลนี่
สองหั่น
เหลือลำเดียว
ยุบปูขาวๆเอาตัวนี้ก่อนนะเออ
อืม
โอ้
เหลือที่สวยๆมวยเนอะมันจะจมไปสู่ใต้ท้องทะเล
เอาปรุงแล้วบ่บัดนี้
World of Tank วะ
โหแข่งยังชิปตัวแค่ขวมึงแข่งกับรถถังกันตัว
เอาก็บอกว่าเกมรถถังบ่แม่นบ่มังหันนี่
No ไม่ใช่รถถัง
ยิ่งเรือยิ่งเรือ มันมีภาษาไทยไหมไม่มี
พักก่อนก็ได้
มีภาษาอังกฤษเลย
ตามเดี๋ยวก็
สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วนี่เสียบ
แรงเป็ดแรงเป็ด ไม่มีไทยครับ มีแต่ฝรั่งเศส ดัตช์ไอร์แลนด์ ญี่ปุ่น จีน
ไผ่มีหาหยังเนาะ
ตุรกี อินโดนีเซีย ไต้หวัน
ไทยเรียนอาบูนั่นสิวะ
ไม่มี
แรงเปียดแรงเกวด
นี่นี่ตก
ภาษาภาษา
ต่อไปหนูจะเก็บเนี่ยพอแล้วแหละแต่หนูจะ
เรือบรรทุกเครื่องบิน
เก็บอันนี้ เก็บเสื้อดี เนี่ยกล่องเนี้ยมาสุ่มหนูก็จะถึงแล้วนะถ้าเข้าไปสุ่ม
เดี๋ยวโกง
ก็จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องได้
โอ้โหเสียบเสียบผงชูรสได้หั่น โอ้ยเสียบ
ถ้าเรามันจะ
พอดีแล้วครับนี่
จะได้
โอ้ยจนขาวจนผ่านเนาะเสียบเอ้ย
จะถึงร้อยแล้วอ่ะ
โหดโหด
น้ำตาลเลยนี่
นึกว่าน้ำตาลไว้เนี่ยไปเครื่องผงชูรสครับ
มันจะสุ่มเรือที่
ผมสู้รถแล้ว
พี่น้อง โอ้โหรสดีอย่าใส่หลาย
มันจะสุ่มเรือโหด
ไม่โหดหรอกคนเล่นมันกาก
เออทำใดทำหนึ่ง
โด แต่ก็ได้ฟรีไฟแล้ว
ปลาลงไป
ฟรีไฟนี่อย่าไประดับเอส
ใส่หลายเด้อ สำใดสำหนึ่ง
นะ
เจาะสันฟ้า
น้ำตาลนิดหน่อยครับกะเพรา
บ่พอใจ
เว้ย หมดกัดทำไหม
เพิ่มสีสันอยู่บ่ เอาอีสานเพิ่มสีสันอยู่บ่เนี่ย
อืม
สีสันเพิ่มอยู่บ่
ลูกโดด
หมายถึงสีสันซีอิ๊วดำอยู่เลย
ไปเนี่ย
ดำเลยเด้ซ้ำนี่ ใส่อยู่บ่
จักหน่อยก็ได้ จักหน่อย
หาเงิน หาเงินซื้อโทรศัพท์กัน
อืม
ซื้อ GoPro ดีกว่า
เอาเครื่องใหม่บ่เทียบ
อืมหาเงินซื้อโทรศัพท์กัน
อืมโทรศัพท์มันเล่นได้นำเด้เสียบตรงเสียบตรงบ่รู้จักบ่
ว่า
เล่นได้นำเราก็เอามาแบบเราใช้งานเนาะเราเน้นใช้งานเราบ่เน้นเอ่อลงทุนหลาย ช่องเราทันได้เติบโต
นี่เนี่ยหาโทรศัพท์นี่มึงไม่เห็นบ่นี่
ช่องเราทันได้เติบโตเราก็
โอ้มาจูอย่างงี้นี้
เน้นใช้งานก่อน
อืมบ่คือดอก
อยู่ทุกอย่างล่ะจ้อย
คิวมืดเหรอ
อืม
ก็สิโทรไปถามแม่อัน ไอ้แจ็คอยู่ดอกเว้ย
เอาเสียบบ่ล่ะคนดูหลาย
อัน อายุเมียเราเท่าใด วันวาเลนไทน์เสยลืม
เชื่ออยู่เราดิเหรอ
ว้ายสุฟาดหนักๆอยู่งวดนี้
เอาเงินมาจ่ายก่อนค่อยฟาด
เออก็ถือแก้วแล้วจังสิเอา
ถ้าข่อยถูกเลขข่อยข่อยจ่ายล่วงหน้าจะไปเลยถ้าข่อยถูกกันน่ะ
มึงถือสองพันมึงจ่ายล่วงหน้าเจ็ดพันหนู
ซื้อถูกอิหยังสองพัน
เอาสมมติเด้มันบ่ถือหลายนี่
บ่เดี๋ยวก็จะให้แสนหนึ่งไปเลย ใจล่วงหน้า
อืมในการ
โอเคแล้วแม่นบ่
อืม
พอดีแล้ว อ้าวเอาไปเก็บคนบ่มีเวียก
ผมว่าเก็บใส่อันนี้
เอาพุ่นพุ่นพุ่น
เก็บไปทางผุนก็ยังเด้ให้สั้นด้วยเขาไอ้สั้น ของแถม
โอ้ยยังใส่ต่ออีก
เอา
เอามาเสียบ มันเจะเลยเวลาการกินเฮา พระเฮาต้องสันเพลเนี่ย
กินกินยังข้าวเหนียวบ่
กิน
โอ้ยบ่เห็นบ่หม้อตั้งอยู่หน้านี่
เอาอันนั้นมาที่ละ
เดี๋ยวดิ
นี่นี่จะให้เสียบตรงได้ศูนย์
นี่เข้าไปล้าง
นี่เอาเฮาลงกับพี่น้องเป็นอันเสร็จสิ้นเด้อ
เจ้าหน้าที่แล้วเหมือน
ผัดกะเพราต้ม เพราะว่ามันน้ำเจียงเลี้ยงเนี่ยจังหน่อยพอได้สดนะ
ถูกใจเซฟต่อยอันเซฟจ่อยครับ
พอได้สดเนี่ยกะเพราอยู่แต่ว่ากันน้ำจากหลายแหน่จังหน่อยครับพี่น้องเติมน้ำพอได้สด
จะคนฮึหาที่เนาะ
เอาเด้อพี่น้องไปได้กินข้าวกินน้ำ กินข้าวนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็เมนู กะเพราเครื่องในไก่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ